สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องวายุ แชนเนล นะครับ ช่องน้องวายุ แชนเนล และพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ช่วงนี้ก็พา พลายวายุและพลายเทวฤทธิ์ มากินหญ้าตามป่ายูคานะครับผมแบบธรรมชาติ เราไม่มีที่กินหญ้าเราก็มาหากินตามป่ายูคาอย่างนี้แหละครับผม น้องจะได้กินแบบธรรมชาตินะครับ เพราะไม่มีที่เลี้ยงเราก็ต้อง พาน้องมาอยู่ตาม กินตามป่ายูคานะครับยาธรรมชาติบ้างเพราะไปไหนก็ไม่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ ดูหนุ่มน้อยหิวหญ้านะครับผม ดูหน้าหลานคู่นี้ วันนี้เราก็แอบมาพาน้องมาปล่อยป่ามากินหญ้า กิจกรรมแต่ละวันนะครับผม บางวันเราก็ไม่ได้ออกนะครับบางวันเราก็จะลัก พาน้องออกมาหากินหญ้าตามป่ายูคา ปล่อยให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ เพราะว่า เราอยู่นี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้อยู่ธรรมชาติมากนะครับเหมือนอยู่ ตามป่าพาหลานมากินนะครับดูหน้าหลานกินหญ้า เจ้าหลานก็กินไม่ห่างน้านะครับผมเหมือนกับตอนอยู่ในแม่เลยนะครับนี่แหละความอบอุ่นของช้างน้อย ที่อยู่กับน้าหลาน น้าก็หลบกินเจ้าหลานดูนะครับ กินด้วยโยกด้วยไปด้วยนะครับผม หลังจากพาน้าหลานมากินหญ้าอีกสักครู่เย็นๆก็จะพาลงอาบน้ำแม่น้ำมูลแล้วก็กลับบ้านนะครับ วันไหนว่างๆเราก็จะพาน้าหลานมากินหญ้า แต่ละวันก็ไปหาหญ้าอยู่ไกลครับผม เจ้าวายุกินไม่ห่างน้านะครับกินด้วยก็คำราม เล่นกับน้าไปเรื่อยๆนะครับ ดูน้าก็โอ้ตัวใหญ่มากดูหลานเจ้าหลานก็ เพิ่ง 3 ขวบเกือบจะครบแล้วนะครับ ช้าง เราก็ต้องออกมาหาปล่อยตามป่าให้กินหญ้าอย่างนี้นะครับน้องจะได้อารมณ์ดี หรือโครงสร้างก็จะได้โตเร็วนะครับ ถ้าอยู่แต่ในบ้าน อาหารตามควานให้ก็ จะ ไม่ค่อยโตเร็วเหมือนอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่านิสัยก็จะดี เป็นอิสระดีครับ ถ้าอยู่ในป่าหน้าลานก็จะกินอย่างนี้แหละครับ ดูความน่ารักของคู่นี้นะครับ น้าพาหลานมากินหญ้า เลี้ยงกันไปเลยนะครับ เจ้าหลานน้อยก็ ไม่ห่างน้านะครับ ดู เจ้านาก็กินเจ้าหลานก็ดึง เมื่อเป็นสมัยก่อนก็ จะมาปล่อยอย่างนี้นะครับ ปู่ย่าตายาย พาเลี้ยงก็จะปล่อยให้กินหญ้าตั้งแต่เช้าเย็นๆก็จะพา กลับบ้านนะครับสมัยก่อนแต่สมัยทุกวันนี้ก็ไม่มีป่าเลี้ยงแล้วเราก็ต้องแอบมาปล่อย ช่วงเย็นๆบ้างนะครับผม ดูเจ้านาพาหลาน กินหญ้านะครับ ครอบครัวมีความสุขนะครับผม ส่วนเชือกในคลอนะครับ เราคล้องไว้เพื่อเวลาจะเดินขึ้นถนนเราก็จะได้จูงน้องนะครับ แต่อยู่ในป่าอย่างนี้เราก็ปล่อยเลยนะครับ ถ้าไม่จูงไม่ได้ครับ รถก็เยอะเวลาเราเดินขึ้นถนนนะครับ ดูเจ้าเทวฤทธิ์ก็กำลังโตวันโตคืนเลยนะครับ ส่วน เจ้าพลายวายุนี่ก็กำลังจะปรับโครงสร้างนะครับเริ่มที่จะยืดตัวขึ้น มาดูอย่างนี้ก็เจ้างาน้อยก็ยังไม่ออกนะครับ ว่าไงแฟนคลับวายุครับวันนี้ก็ได้มาดู พลายวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับพาหลานมา กินหญ้าตามป่านะครับผม ขอบคุณแฟน FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับรักวายุและพลายเทวฤทธิ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ขอให้แฟนคลับของวายุทุกๆคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ปราศจากโรคร้ายอันตรายทั้งสิ้นนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืนตลอดปีนะครับผม รักวายุก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม วันนี้ก็อีกสักครู่ก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับรอให้น้องทานอาหารก่อน ตามป่าก่อนสัก ชั่วโมงหนึ่งอีกครับผม วันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม